ทุกอย่างบนโลกนี้มีที่ไปที่มา ความคิด ความรู้สึก และการกระทำ ส่งผลต่อชีวิตของเรามากกว่าที่เราคิด พลังงานบวกมาจากความสุขความคิดที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ การให้พลังงานลบมาจากความทุกข์ ความรู้สึกขาดไม่เพียงพอ และการคิดลบต่างๆ สิบสอง กฎแห่งจักรวาลที่เราควรจะเรียนรู้ เพื่อเป็นตัวช่วยให้เราคิดบวก ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด และรู้จักปล่อยวาง ข้อที่หนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มีมากมาย เราจะได้ในสิ่งที่เราอยากได้ เชื่อว่าทุกอย่างมีมากมาย และเพียงพอให้กับทุกคน ข้อที่สอง โฟกัสกับสิ่งดีๆให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ตั้งปณิธานในการทำเป้าหมาย และความฝันของเราให้เป็นความจริง อย่าคิดลบ ซึ่งจะกีดกั้นพลังงานบวก และความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา คิดถึงสิ่งที่ดีๆ ความเป็นไปได้เสมอๆ ข้อที่สาม สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนแล้วแต่มาจากการดึงดูดจากตัวของเราเองแทบทั้งสิ้น เพราะว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราคิด สิ่งนั้นจะกลายเป็นจริง ถ้าเราคิดถึงเรื่องดีๆ เรื่องที่ทำให้เรามีความสุข เราก็จะรู้สึกดีและมีความสุข เราก็จะมองเห็นสิ่งดีๆรอบตัว ความคิดเป็นตัวกำหนดอารมณ์ ความรู้สึก รวมไปถึงการกระทำ ซึ่งจักรวาลก็จะรับรู้ได้ เมื่อเรารู้ความจริงในข้อนี้ เราต้องระวังความคิดของเรา รวมไปถึงสังเกต และมองหาโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราต้องการด้วย ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยปราศจากลงมือทำ นอกจากที่เราจะต้องรู้ให้ชัดแล้วว่า เราต้องการอะไร เราจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้จริงด้วย ข้อที่สี่ ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการในชีวิต เมื่อใดก็ตามที่เราตัดสินใจแน่ชัดว่า เราต้องการอะไรในชีวิต เราจะส่งพลังงานไปยังจักรวาล เพื่อเปิดทางให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการ ข้อที่ห้า ทุกสิ่งทุกอย่างไหลเหมือนสายน้ำ ถ้าหากมีจุดกั้นขวาง น้ำก็จะไม่สามารถไหลได้ เช่นเดียวกับอารมณ์ด้านลบของเรา อารมณ์ด้านลบก็จะกั้นขวางสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต เราสามารถรู้ตัวได้ เมื่อมีสิ่งกั้นขวางเกิดขึ้นในชีวิตเรา เรารู้สึกไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราต้องทำกลายเป็นเพียงหน้าที่ที่เราจะต้องทำให้สำเร็จเท่านั้น อะไรก็ตามที่ทำแล้วไม่เกิดประโยชน์ และทำให้เรามีความทุกข์ ให้ปล่อยวางสิ่งนั้น ข้อที่หก หากเราต้องการสิ่งไหน ให้เราให้สิ่งนั้นก่อน ตัวอย่างเช่น เราอยากให้แม่ยอมรับในความสามารถ และให้ความสำคัญกับเรา เราก็จะต้องยอมรับในตัวแม่ และให้ความสำคัญกับเขาเช่นกัน การให้ไม่ได้ทำให้ทรัพยากรที่เรามีลดน้อยลง แต่จะยิ่งได้เพิ่มมากขึ้นเมื่อเรารู้จักให้ เจ็ด มุ่งมั่นตั้งใจ เมื่อไรก็ตามที่เรารู้แน่ชัดว่า เราต้องการอะไรในชีวิต การลงมือทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ก็เป็นอีกส่วนประกอบหนึ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราได้ลงมือทำแล้ว และทำอย่างดีที่สุดในการปล่อยวางและปล่อยให้จักรวาลทำหน้าที่ของเขา แปด เราต้องเห็นให้ชัดว่า เราต้องการอะไรในชีวิต และโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการ รู้ให้แน่ชัด ยิ่งชัดเท่าไหร่ ยิ่งดีกับสิ่งที่เราอยากได้ เก้า การปล่อยวางและไม่ยึดติด เป็นอีกกฎหนึ่งที่สำคัญของจักรวาล คนส่วนมากมักจะกลัวการสูญเสีย กลัวเสียเงิน กลัวเสียตำแหน่งหน้าที่ กลัวหลายๆเรื่อง เลยใช้ชีวิตด้วยความกลัว และบ่อยครั้ง ด้วยความกลัวนี้ไม่สามารถทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ได้ จงเชื่อว่า จักรวาลจะนำพาเราไปยังสิ่งที่เราคู่ควรและต้องการเสมอ เพียงแต่ทำหน้าที่ หรือสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุดเท่านั้น ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด โดยไม่คาดหวังกับผลลัพธ์ ข้อที่สิบ ความเชื่อที่ว่า โลกนี้มีทรัพยากรที่มากมาย เพียงพอสำหรับทุกคน เราสามารถมีความสุข และประสบความสำเร็จโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆเลย วิธีการที่จะนำกฎข้อนี้มาใช้ได้ ก็คือให้เราทำในสิ่งที่เรามีความสุข ใช้ทักษะและความสามารถที่เรามีอยู่ ทำประโยชน์ให้กับคนอื่น ส่วนมากแล้วเราจะกังวลเรื่องเงิน ให้เปลี่ยนวิธีคิดเป็นใช้อย่างมีสติ และมีความสุขกับการมีเงิน ข้อ สิบเอ็ด เชื่อว่าสิ่งที่เราวางแผนหรือตั้งใจไว้ จะประสบความสำเร็จ ความเชื่อเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เมื่อใดก็ตามที่เรามีความเชื่อว่า เราจะประสบความสำเร็จ เราก็จะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จเกิดขึ้นเมื่อเป้าหมายของเราสอดคล้องกับความคิด และการกระทำของเรา เราจะสามารถรับรู้ได้ว่า เรามีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ เมื่อเรามีความสุขกับชีวิต เมื่อสิ่งที่เราทำสอดคล้องกับคุณค่าและจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ ข้อ สิบสอง การคิดบวกมีผลอย่างมากต่อการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขของเรา เมื่อเราคิดบวก เราได้ส่งพลังงานในด้านบวกให้กับจักรวาล ในทางกลับกัน ถ้าเราคิดลบ เราก็ได้ส่งพลังงานลบสู่จักรวาลเช่นเดียวกัน หลักการของกฎในข้อนี้ก็คือ การปล่อยวางความคิดว่า เราขาด แต่ให้รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามี และมีความสุขกับความสามารถที่จะสร้างสิ่งที่เราขาดให้เป็นจริงขึ้นมาได้ รวมไปถึงความสุขกับชีวิต และประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ และพบเจอ ลบข้อจำกัดทางความคิด เราสามารถเป็นได้ และมีได้ทุกอย่างอย่างที่เราต้องการ ขอบคุณข้อมูลจาก The Better You by Pair